โมงนะกว่าจะมาถึงเนี่ย
ค่ะโอเคค่ะ
ก็ระหว่างทำก็มันทำให้ปัญหาต่างๆมันลืมไปหมดเลยมันไม่ไม่ได้คิดปัญหาอะไรเลยก็คือมีสมาธิอยู่กับการเย็บเย็บว่าให้ทำให้ดีที่สุดว่าเออต่อยังไงไม่ให้มันย่นไม่ให้ไม่ให้มันยาว
อืม
ข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งพอดีเมื่อกี้มันก็สั้นก็ก็เลยต้อง
ต้องเลาะใช่ไหม
จับใช่ต้องเลาะ
อ่าโอเค
เพราะว่าเขาเริ่มมาอาจจะ
ใช่
ไม่ไม่เท่ากันก็ก็ก็เลยต้องใช้สมาธิในการคิดว่า
ทำใหม่
<chuckles>
ต้องทำยังไงนะให้มัน
ค่ะ
ต่อแล้วพอดีนะคะ
แล้วไม่มีหงุดหงิดไหมคะ
ก็เพลินดี
ก็คือมีสมาธิอยู่กับงานถึงแม้การมีการคิดก็
ค่ะค่ะ
จะต้องแก้ไข
ก็ก็คิดอยู่กับงานมันก็ความคิดขยะอย่างอื่นปัญหาอย่างอื่นมันก็ไม่ได้เข้ามาเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะไม่ไม่มีเลยค่ะ
นะคะ
ไม่หงุดหงิด
แล้วถ้าเห็นเห็นสภาวะปีติไหมมีไหม
ก็เฉยเฉยค่ะอาจารย์ค่ะ
เฉยๆมันมันแค่เป็นสุขอะใช่ไหมเป็นสุขแล้วก็เพลิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วสังเกตหรือเปล่าว่าเนี่ยเวลาที่เราดึงได้เนี่ยเข็มเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันชัดเจนมากเลย
ค่ะมันมันต้องตาม
ค่ะ
ระหว่างที่เราทำ
นะ
ว่าไม่ค่ะ
ค่ะลองสังเกตนะเนี่ยเวลาที่เนี่ยแต่ละแต่ละ
ค่ะ
movement ของเราอ่ะการเคลื่อนแต่ละครั้งเนี่ยนะดึงเนี่ยได้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันมีความชัดเจนเนี่ยอยู่ข้างในใจเนี่ยของเรา
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะก็เรียกว่าเข้าถึงเป้าหมายของการเย็บผ้าสมาธิละ <laughs> เล็กมาจากไหนคะเนี่ย
มาจากพุทธมณฑลสายสามค่ะ
อ๋อสายสามก็ไม่ไกลจากที่นี่เนาะค่ะค่ะ
ค่ะ ไม่ไกลค่ะ
อืมเป็นไงไหน
ก็ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อเช้านี่วุ่นวายมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอออกจากบ้านก่อนออกจากบ้านวุ่นวายเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือแบบอาจารย์คือตอนเช้าเนี่ยพอดีวันนี้ลาพักผ่อน แต่หลายคนที่ทำงานเนี่ยโทรมาของานนู่นนั้นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อเหรอ
จึงบอกกับพี่บอกว่าเฮ้ยเชอรี่เยอะเหลือเกิน <laughs> แล้วก็พอมาทำวันนี้มันลืมไปหมดเลย
<laughs> อ๋อลืมไปหมด
เพราะว่าปิดโทรศัพท์ด้วย แล้วก็
อ๋อใช่ใช่เรื่องโทรศัพท์นี่เราต้องปิดใช่
ทุกอย่าง มันก็เลยไม่ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็มีความสุขมากแล้วดีใจมากเลยค่ะ
อืม ดีที่ได้มาวันนี้ใช่ไหม
ดีใจมากดีใจจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบบางทีงานมันเยอะอยู่กับคนนะคะ
อืม อืมโทษทีงานอะไรอ่ะเอาเอา
มันเลยวุ่นวาย หนูทำงานบุคคลค่ะ
อ๋ออยู่ฝ่ายบุคคล
แล้วก็เลยอยู่กับคนทั้งวันเลยค่ะ
เอชอา
มันเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เยอะ
ใช่ คนเนี่ยยุ่งที่สุดเลยล่ะมีแต่เจอรี่ที่รวมของเจอรี่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วก็แบบ
ใช่ไหม
นานาจิตตังอะค่ะอาจารย์
ใช่ใช่
อืม
แล้วเราจะเอาใจทุกคนก็ไม่ได้ด้วยนะใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ แล้วก็อีโก้ก็สูงแต่ละคน
อืม โอ้โห
แล้วนักวิชาการเยอะ เอาใจคนนี้คนนี้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่ารู้สึกดีมาก ดีมากๆ
เนาะใช่ไหมสาธุสาธุเนาะ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ
เนาะ ความคิดขยะหายหมดเลยเห็นไหมข้างในแล้วก็อืมเต็มเปี่ยมอืมอืม
ใช่ ค่ะ แล้วก็ สามีก็รีบมาส่งเลยค่ะเมื่อเช้า
โอ้เหรอ โอ้สามีมาส่งอีกเดี๋ยวเขามารับเปล่า
เดี๋ยวมารับค่ะ
เดี๋ยวมารับเออโอเค
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าก็เรียกว่าบรรลุเป้าหมายนะเย็บผ้าสมาธิ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะมีคนสนใจมากขึ้น มันเสียดายว่ามันเป็นวันธรรมดาไง
ค่ะนี่ตั้งใจลาพักผ่อนเลยนะอาจารย์
นี่ นี่นี่ลาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะสาธุ
ใช่ใช่ค่ะ
สาธุ
สาธุ โอ้โหนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ นี่เรียกว่า นี่เรียกว่าพันธุ์แท้นี่เรียกว่าพันธุ์แท้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ในการที่ได้มาทำวันนี้
อ่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกมีความสุขอย่างหนึ่งคือเราจะไม่คิดอะไร
ในขณะที่ทำใช่ไหม
คิดว่า นะในขณะที่ทำเราจะไม่คิดถึงเรื่องอื่นเราคิดว่าเราจะทำไปให้ดูดีดูสวยงาม
จดจ่อ
แล้วก็มีสติเกี่ยวกับการทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ
ใช่ ใช่ แล้วแล้วในขณะที่ทำรู้สึกมีความสุขไหม
นะมีความสุขนะ
นะมันเพลินเลยใช่ไหม
นะมันเพลินมันเพลินไป
ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเวลาเลยเนาะ
ไม่ได้คิดถึงเวลา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแล้วตุ้มมองข้างในด้วยหรือเปล่ามีมีอาการของปีติอะไรบ้างไหม ที่มันปริมปริมอะไรมีไหม
ก็ ปิมๆก็คือว่าในการทำเนี่ยเรารู้สึกว่า เรามีจิตใจที่นิ่ง
นิ่งอืม
นะนิ่ง แล้วก็ทำไปแต่ละแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ
มันชัดเจนไหม
ทำพยายามทำให้ดีที่สุด
อืม แล้วแล้วแต่ละเนี่ยเนี่ยเวลาเนี่ยดึงเข็มอะไรขึ้นมารู้สึกว่าขณะโมเมนต์นั้นๆมันชัดเจนไหมชัดเจนกับธาตุรู้ของเราใช่ไหม
ค่อยๆ ใช่ ชัดชัดเจนฮะใช่ฮะใช่ครับ
นั่นแหละไอ้ความชัดเจนตรงนั้นน่ะก็คือเรามีสติอยู่กับฐาน
ครับ
เนี่ย
<chuckles>
ก็ก็คือโดยรวมเนี่ยมันสนุกกันเนาะใช่ไหมโดยรวมเนี่ยมันมันดี
โดยรวม ใช่ฮะโดยรวมมันสนุก แล้วมันก็จะเพลินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เพลินไปเนี่ยนะไม่ได้คิดถึงเวลาเลยเนาะ
นะไม่ได้คิดถึง <chuckles>
แล้วปัญหาอะไรที่ที่อีละขอกแขกก็หายไปด้วย
ไม่มีฮะไม่มีไม่ได้คิดถึงเลย
ใช่ไหมไม่ได้คิดถึงเลยทั้งทั้งที่มีปัญหาใช่ไหมมันก็มีบ้างอะเนาะใช่ไหม
นะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่มันก็มีบ้างฮะบางเรื่อง
ใช่ไหมแต่ว่า
แต่ว่าในขณะที่เราทำเนี่ยเราจะไม่คิดถึงอะไรเลย
ใช่ไหม
เราคิดว่าเราทำไปเรื่อยๆสบายใจตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละคือเย็บผ้าสมาธิฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เรียกว่าเราทำเข้าถึงเป้าหมายที่เราต้องการให้มี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมสุดยอดสุดยอดนะคะเนี่ยคุณผู้ชายบางท่านเนี่ยอาจจะอยากมา เย็บผ้าสมาธิกับเราภายหลัง แล้วคู่นี้เขาน่ารักมากเลยนะคุณตุ้มเนี่ยดูดูนี่คือภรรยาคือคุณแจ๋วดูเขาใส่เสื้อสิ
ต้อง <chuckles>
ใส่เสื้อยังแมทช์กันเนี่ย นะ เนี่ยเขาเขาเป็นคู่กันมาตั้งแต่คงหลายชาติแล้วนะเก้าขวบเนี่ยก็รู้ว่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย ใช่หรือเปล่าอายุเท่ากันหรือเปล่าแจ๋ว
ใช่ ค่ะแก่กว่าเขาแก่กว่าสองปีปีมาแม่
อายุเท่ากันไหม อ๋อสองปีก็ไม่ว่ากันอ่ะแจ๋วเป็นไงอ่ะคุยกับปุ้มเจ๊เป็นยังไงวันนี้เนี่ย
จากปีละกา อะ ดีค่ะ
เย็บผ้า
มีสมาธิมากเลยค่ะนั่งเนี่ยทำได้สวย
รู้สึกเพลินไหมมีความสุขไหม
เพลินนี่เรียบร้อยเลยสวย
เรียบร้อย
<laughs> ปกติจะไม่ค่อยเรียบร้อย <laughs> พอมี
โอ้ยไม่เป็นไรคือคือเราก็ไม่ได้แต่
ไม่แต่ว่าจิตเป็นสมาธิไงฮะทำแล้วแบบเออเราก็จะค่อยๆเรียบ
คือ อืม มันก็เลยเรียบร้อยไปในตัวด้วยใช่
เรียบร้อยไปในตัวเลยเนี่ยใจเราจดจ่อดูว่าทำเอออย่างนี้นะแล้วก็ต้องคอยดูไปจับให้มันมี
ใช่ อืม แล้วแล้วในขณะที่ทำนี่มีเจอรี่ขยะอะไรเข้ามาไหม
ถือว่ามีสมาธิ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วเห็นสภาวะปีติบ้างไหม
เห็นค่ะคุยกับอาจารย์ขนสู้สู้ๆตลอดเวลาฟังอาจารย์แล้วก็ทำไปด้วยแล้ว
โอ้ มีความสุขเนาะใช่ไหม
มี มีความสุขอ่ะทุกครั้งที่ที่
คือคือ คือเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อยู่กับคน่ดีๆ
ใช ใช่ค่ะ
นะมีแต่พลังงานที่มันดีๆ
มีพลังงานบวกทั้งนั้นเลย
เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มันไม่ก็ไม่มีอะไรที่มันที่มันยังไงอะ
ไม่
ที่ที่จะต้องอะไรเหมือนกับว่าห้ามคุยกันต้องนั่งนิ่งๆอะไรอย่างนี้มัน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 ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ ไม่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 มีบังคับแบบ โอ้โฮ ต้องนั่งแบบไม่
ใช่
ไม่พูดจาเราก็นั่งอยู่ฟังได้
นะคือคือต้องต้องระวังตัวอันนี้เราเป็นกิจกรรม
ได้ กิจกรรม
ใช่ไหมตรงนี้อาจารย์ว่ามันมันมันเข้าใกล้ชีวิตจริงๆเนี่ยมากกว่าเนาะเข้าใกล้ชีวิตจริง
ใช่ๆเพราะว่า อยู่อย่างงี้เราก็ได้ทำนี่ บางทีอยู่ที่ เอาโอเค นั่งอยู่ ไปวัดแล้วสมาธิ พอที พอกลับบ้านปุ๊บ เอาแล้ว
ๆฟุ้งใช่ไหมอืมเจอรี่มาใช่
เจอรี่มาแล้วไอ้นู่นไอ้นี่แล้วเราก็นั่นไม่ได้ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เออ อย่างน้อยก็ เออ ไม่ มันมาแล้ว ไล่ไป <chuckles> ได้ได้เยอะเลยค่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็มีแต่พอพอพอเรารู้อย่างนี้เนี่ยพอเรากลับไปที่บ้านเนี่ยเราก็จะสามารถนะคะหากิจกรรมที่บ้านที่จะทำเนี่ยโดยใช้หลักการนี้เดียวกัน
หา ใช่ ก็ ได้
ใช้หลักการเดียวกัน
ได้
อืมดีโอเคขอบคุณมากค่ะเอาเลยพูด
ค่ะ
ค่ะ
เลยตามที่อันนี้ก็ก็คุณเอค่ะ
ก็ น่าจะน่าจะอยู่กับปัจจุบันได้เยอะที่สุดแล้วค่ะกับการทำเย็บผ้าเพราะว่า
อืม
ถ้าเอาถ้าถ้าเอาจากที่สังเกตเนี่ยมันจะเหลือมันจะไม่มีตัวตนเราอะค่ะมันจะเหลือแค่มือกับด้าย
อืมอืมใช่เห็นเห็นชัดเลยใช่ไหมว่าว่าตัวตนเราหายไป
มันจะเหลือแค่มือกับด้าย เหมือนเหมือนมือเราลอยอยู่
อืมอืม
เรารู้สึกได้เลยว่าไม่ใช่รู้สึกอะค่ะมันมันไม่มีความรู้สึก
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
มันจะอยู่กับปัจจุบันในแต่ละขึ้นแต่ละลงแต่ละครั้ง
อืม ขึ้นลงขึ้นลง อืม
มันจะไม่มีคำว่าเอ๊ะเมื่อกี้ฉันคิดอะไรไหมไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็
อืม
มันมันไม่มีคำว่าเมื่อกี้หรือฉันจะทำอะไรต่อไป
อืม
มันแค่ปัจจุบันว่า
อดีตหายไปอนาคตหายไป
ใช่ค่ะมันก็จะอยู่กับปัจจุบันว่า
เหลือแต่ที่นี่เดี๋ยวนี้จริง
เขาเริ่มต้นจากตรงไหนมา
ๆแล้วก็ต่อตรงนั้น
เราจะต้องทำให้ ให้เป็นระเบียบเหมือนกัน
อืมอืม
มันก็จะอยู่กับอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนเรามีแต่มือแล้วก็มีแต่ด้ายกับเข็ม
อืม
มีแค่นี้
โอ้โหนี่นี่นี่ดีมากเลยนะนี่อันนี้เนี่ยพูดถึงสภาวะที่กี้นี้ที่ที่กี้นี้เรานั่งนั่งนั่งแบบหลับตาเนี่ยแล้วช่วงหลังเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าตัวเราอะหายไป
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นอันนั้นในสมาธิก็เรียกว่าง่ายอะนะ
ค่ะ
แต่แต่ตรงนี้เนี่ยตาเราก็ลืม
ค่ะ
อยู่ใช่ไหมหายใจก็อยู่แล้วก็ยังมีมีกิจกรรมแต่ตรงนี้
ค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงอาจารย์ด้วยแล้วก็จะมีข้อมูลเข้ามาด้วยแต่มันเหมือนคนละส่วนกัน
เออ คนละส่วนกัน
อันนี้ส่วนเนี้ยเหมือนเราดูหนังอะมีแต่มือแล้วก็เข็มแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลง
มันก็ดูจากไกลๆใช่ไหมมีผู้ดูแล้วก็ดูจากไกล
ใช่ค่ะ ใช่ ส่วนที่ได้ยินอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลใหม่
ๆอีกส่วนหนึ่งอืม
อีกอันหนึ่ง มันเหมือนมันคนละส่วนกันนะคะ
อืมอันอันอันนี้ที่จริงเนี่ยนี่คือสภาวะขององค์ฌานแล้วนะ
นะคะ
สภาวะเนี่ยขององค์ฌานที่เรียกว่าตัวเนี่ยหายไปมันเหลือแต่ที่เขาเรียกว่ากิริยา เหลือแต่สิ่งที่เขาเรียกว่ากิริยา นะ ก็คือธาตุรู้แล้วก็รับรู้เนี่ยขึ้นลงขึ้นลง ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคตอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ อัน อันนี้สภาวะเนี่ยอธิบายได้ดีมากเลย ชัดเจนมาก
ค่ะ
นะคะ มัน มันเหมือนกับ อัน อัน อันนี้ อันนี้สุดยอดในแง่ที่ว่าเราไม่ต้องหลับตาด้วยซ้ำ ไม่ต้องพยายามพาตัวเองเนี่ยเข้าสู่สภาวะของการหลับตาที่จะให้เข้าถึงจุดนั้นน่ะของการเข้าฌาน ตรงนี้เห็นไหม ถ้า ถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ย อย่างมีสติอยู่กับฐานเนี่ย เราก็ยังรับรู้สภาวะขององค์ฌานเนี่ยได้เลย ตัวเนี่ยหายไปเลย
แล้วแปลกค่ะอาจารย์
อืมอืม
อ่าได้ฟังอาจารย์ด้วย ได้ข้อมูลด้วย แต่รู้ว่าตรงข้อมูลอันฝั่งเนี้ย อันเนี้ยใช้สมอง
อืม
มันมันเหมือนมันคนละส่วนกันมากๆเหมือน
คนละส่วนแยกแยกกันได้อืมอืม
เหมือนอยู่ดีก็เหมือนมีจักรวาลครบ
อ
คือขอืงเราอ่ะจักรวาลของเรามันครบ
ม จักรวาลเล็กๆของเราเนาะ
ใช่อ่ะใช่
เนาะ
ใช่อ่ะก็เลยเข้าใจทำให้เข้าใจอยู่ดีก็เข้าใจติ้งขึ้นมาว่าอ๋อปีกวิเวกกับโลกปัจจุบันน่ะเราไม่ต้องหนีอะไรอ่ะ
อืม ใช
อัน่ นี้คือเป็นการปลีกวิเวกจริงๆ
ใช่ ใช
ของเข้ามาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
่ ใช่
แต่คิดตามนะแล้วก็ถ้าเป็นอดีตก็ไม่ได้มานั่งคอมเมนต์หรืออะไรก็ไม่มีเพราะปกติเป็นคนแบบอาชีพคอมเมนต์นะคะ
อืม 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 อืม
<laughs> มันก็จะคอมเมนต์แล้วก็เหมือนตำหนิติเตียนคนอื่นอะไรเงี้ยก็ก็ดีค่ะก็แยกส่วนแต่ละส่วน
อืมอืม อืม ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำหรับ สำหรับเอเนี่ยก็คือ ก็คือเหมือนการปลีกวิเวกแล้วอะนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคือเรานั่งอยู่ในมุมอย่างนี้ทำมันก็เป็นกายวิเวก
ค่ะ
กายวิเวก คือ คือเรื่อง เรื่อง เรื่องปลีก ปลีกวิเวกนะดีนะที่ ที่เอพูด พูดขึ้นมาเนี่ย คือส่วนมากเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องหลบเข้าป่าไป ต้องเข้าวัดไป ที่จะต้องไกลผู้คนอะไรต่ออะไรนะ เพื่อที่จะให้กายวิเวก ใจก็จะได้วิเวก
ค่ะ
แต่บางครั้งเราปลีกออกไป แต่บางคนก็ยังขอเอามือถือไปด้วย <laughs> แล้วก็มันก็ไม่ได้วิเวกจริงนะ มันก็ไม่ได้วิเวกจริง ก็ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำอย่างนี้ก็ยังอยู่กับคนน่ะ แต่เราทำทุกอย่างยังมีสติอยู่กับฐาน
ค่ะ
ตรงนี้เราไม่ต้องไปอยู่อะไรในป่าอะไรคนเดียว นี่คือเราสามารถทำจิตของเราให้วิเวกได้ แม้กายอาจจะไม่วิเวก เราอยู่ในนี้เนี่ยใช่ไหม เนี่ย เจ็ดแปดคน กายอาจจะไม่วิเวกแล้วก็ยังมีเสียง แต่เพราะทำถูกหลักการของสติปัฏฐาน
ค่ะ
ทำถูกหลักการสติปัฏฐาน จิตก็เลยวิเวก ตรงตรงนี้ก็ถ้าถ้าถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยนะ คุณก็จะได้ไม่ต้องวิ่งหา วิ่งหาที่ว่าโอ้ฉันจะต้องไปเข้าคอร์สที่จะให้ทุกอย่างมันวิเวก บางคนก็อยากจะเข้าป่าไป เรื่องนี้นะ ถ้าคนที่ติดสมถะนะ คนที่เขาติดสมถะเนี่ยเขาจะเขาจะ คือเขาจะไม่ชอบเกี่ยวข้องกับคน
ค่ะ
จะไม่ชอบเกี่ยวข้องกับคน เพราะว่ามันเรื่องมากเหมือนกับที่ <laughs> ที่เล็กเพิ่งบอก มนุษย์เนี่ยนะเจอรี่เนี่ยมันเยอะเหลือเกิน แล้วอีโก้มันเยอะแยะ ฉะนั้นเขาจะเขาจะรำคาญมากเลยอะ
เนี่ย เนี่ยอาจารย์อยู่ดีก็ได้ความรู้เพิ่มเติมว่า เมื่อกี้พอเราพอเรามีสติครบใช่ป่ะคะ
อืม
ได้ยาวแค่ไหนหนูก็ไม่เป็นปม แต่ตอนนี้หนูคุยกับอาจารย์ไปด้วยหนูไม่มีสมาธินั่น
อ่าใช่ไหม ส่วนมากได้ยาวแล้วจะจะเป็นปมใช่ไหม
เป็นปมเลย <laughs> เป็นปมขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ ใช่ใช่อืม
นี่หนูก็เลยอ๋อโอเคค่ะ
อืม ไม่เป็นไร
เพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนชอบหลบ
นั่นแหละ
ค่ะชอบชอบหลบสังคม ไม่ไม่
เพราะว่าเจอกับมนุษย์มาเยอะเลย แล้วก็เจอปัญหาของเขาเจออีโก้เขา
ค่ะ ก็เลยได้คำตอบนะคะ
พอถึงจุดหนึ่งก็เบื่อ
ค่ะ
ก็ที่บอกว่าคุยกันหลังไมค์มาแล้วบอกว่าจะอ้วกไง
แต่ตอนนี้หนูก็ได้คำตอบว่าโอเคก็วิธีปลีกวิเวกที่ทำให้ก่อเกิด ที่คือเรายังอยู่ในโลกนี้อยู่อ่ะ
ใช่ใช่
เราก็เลยอ๋อ
ใช
มันก็เป็นซึ่งจริงๆปกติหนูก็ชอบเย็บปักถักร้อยแต่ว่าหนูก็ไม่ได้
่ อ่า
concentrate ถึงขั้นแบบ ทำสมาธิไปด้วยแต่ถาม่ว่า
ใช
concentrate ไหม concentrate มีสมาธิไหมมีสมาธิแต่พอเมื่อเช้าอาจารย์ปูพื้นฐานคำว่าปักฐานให้เข้าใจ
อืม ปักฐานอืมอืม
เมื่อกี้มันก็เลยเกิดความว่างอะค่ะ
อืมแต่มันก็ยังเกิดซาโตริขึ้นมาเยอะแยะเลยใช่ไหม
ค่ะ
เกิดการหยั่งรู้อ่ะเกิดการหยั่งรู้ ฉะนั้นกิจกรรมนี้เห็นไหมง่ายๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ว่า หลักการอันนี้เราก็สามารถไป apply เนี่ยได้กับทุกงานในบ้านน่ะ
ค่ะ
งานทุกอย่างเลยล้างถ้วยล้างชามเช็ดจานจานอะไรแต่อะไรพวกนี้ถูบ้องถูบ้าน
เป็นเป็นคอร์สที่หนูจิ้มก่อนอันแรก
นะคะ อ๋อเหรอเขาจิ้มหนูอันแรก
เหมือนได้มาต่อยอดอีกนิดเดียวเอง
ใช่ ใช่ไม่แล้วภาคปฏิบัติอาจารย์ว่าสำคัญนะ
ค่ะ
คือคือส่วนมากเราจะได้แต่ทฤษฎีแล้วอ่ะกลับบ้านฉันไปทำไงต่ออ่ะ
ค่ะ
แล้วคนเราไม่สามารถที่จะไปนั่ง
คืออย่างอื่นต้องทำอยู่
นั่งอย่างเงี้ยหลับตาอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างอื่นต้องทำอยู่
มันมีงานที่ต้องทำ แล้วอย่างที่กินี้บอกอ่ะเพราะเราอยู่ในสังคมโดยเฉพาะคนที่มีมีมีครอบครัวแล้วอ่ะ
ค่ะ
เราจะเอาลูกเอาสามีไปไว้ไหนอ่ะ
มันมีหน้าที่อยู่อะ
ใช่ไหม ก็อันนี้เป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบอ่ะ มันเราไม่สามารถที่จะที่จะทิ้งพวกเขาไปได้เลยเราก็ต้องดูแลกันต่อไป
ค่ะ
แต่ดูแลยังไงที่จะที่จะประสานทั้งครอบครัวด้วยทั้งฝ่ายธรรมด้วยให้ปลายกลายเป็นเรื่องเดียวกันตรงนี้อาจารย์ว่าเป็นศิลปะอย่างยิ่งเลยนะ
ค่ะ
ผู้หญิงเรานะยิ่งจะต้องมีศิลปะในการเนี่ยดำรงชีวิตนี่แหละ ฉะนั้นคำตอบมันก็ไม่หนีไม่พ้นเรื่อง พาตัวใจกลับบ้าน นะคะเอาง่ายๆอย่างนี้ขอบคุณมากค่ะโอ้อาจารย์ดีใจอาจารย์ดีใจนะ
ขอบคุณค่ะ หนู